อยู่กันในพื้นที่จังหวัด songkhla ค่ะ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla นะคะก็ได้มีการนำกำลังพลจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ถวายพระราชกุศล เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่บริเวณวัดวารีปาโมกหมู่ที่ 4 ตำบลตะเครียอำเภอระโนดจังหวัด songkhla นายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla เป็นประธานนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และจิตอาสาภาคประชาชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยมีนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla นายสุรัตน์ลายจันทร์ในอำเภอระโนดพร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน ร่วมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 แห่งราชวงศ์จักรี ตลอดระยะเวลาแห่งการครองราชย์ตราบจนกระทั่งเสด็จสวรรคต ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อราษฎรและแผ่นดินไทย ทรงทำนุบำรุงและรักษาความเป็นชาติอธิปไตย พระองค์ทรงสละเงินถุงแดง ซึ่งเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ไว้เพื่อประโยชน์แก่แผ่นดิน และเงินจำนวนนี้สามารถใช้กอบกู้เอกราชในดินแดนบางส่วน และรักษาอำนาจอธิปไตยไว้ได้จนถึงทุกวันนี้
และในโอกาสนี้ค่ะ นายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ประธานในพิธีนำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำได้แก่ปลานวลจันทร์จำนวน 10,000 ตัว ปลากระพงขาวจำนวน 300 ตัว และทำความสะอาดฉีดน้ำล้างพื้น พร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณวัด จากนั้นได้ถวายสังฆทาน ทั้งนี้เพื่อถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือเป็นการร่วมกันทำความดีเฉลิมพระเกียรติ และการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมทั้งจะปฏิบัติตนเป็นคนดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ต่อไป